สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ตามารวย วันนี้จะมานำเสนอข่าวในหัวข้อ ยีนลีวายส่งนวัตกรรมยีนจากขวดพลาสติก เปิดตัวคอลเลคชันลดโลกร้อน ลีวายเวสเลส
ลีวาย ออกคอลเลกชันลดโลกร้อน เวสต์ เลส คอลเลกชั่น ยีนรักโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นำภาพลักษณ์ใหม่สู่สัญลักษณ์แฟชั่นยีนระดับโลก มุ่งสานต่อเจตนารมณ์ในการผลิตยีนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เลือกนำขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้มาผลิตยีนคอลเลกชันใหม่ ลีวายส์ เวสต์ เลส นวัตกรรมยีนล่าสุดที่ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เจาะใจสาวกยีนอมตะ กรีนเจเนอเรชั่น โดยยีนหนึ่งตัวใช้ขวดพลาสติกเป็นวัตถุดิบอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับขวดน้ำพลาสติกประมาณ แปด ขวด ปัจจุบัน ลีวายส์ เวสต์ เลส ใช้ขวดพลาสติกในการผลิตไปแล้วถึง สามจุดห้า ล้านขวด โดยเป็นความตั้งใจเข้าไปมีบทบาทในการลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แบรนด์ลีวายส์เป็นแบรนด์แสดงความเป็นคลาสสิกในสไตล์อเมริกันที่มีความเท่ในตัว ตั้งแต่เริ่มบริษัทลีวายส์ สเตลล่า แอนด์ โค ปี สองพันสี่ร้อยสิบหก กางเกงยีนลีวายส์กลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งสะกดจินตนาการและความภักดีกับผู้คนมาหลายยุคหลายสมัย จนถึงปัจจุบัน แบรนด์ลีวายส์ยังคงเป็นที่นิยมด้วยสปิริตความสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครในอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ผลิตภัณฑ์ยีน และเครื่องประดับของลีวายส์ถูกแพร่กระจายไปกว่า หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการในการแสดงออกถึงสไตล์ของตนเองอย่างแท้จริง
Three, two, one.